นะครับก็อยู่กับผมต่อนะครับเอฟชนายุนะครับกับสเก็ตฟุตบอลครับในช่วงเที่ยงแบบนี้นะครับบาร์เซโลนาเนี่ยได้รับสปอนเซอร์ใหม่จาก Spotify นะพร้อมเปลี่ยนชื่อคัมป์นูแล้วนะครับ บาร์เซโลนาครับจับมือเซ็นสัญญากับ Spotify Streaming ชื่อดังนะครับเป็นระยะเวลา 4 ปีครับโดย Spotify เนี่ยจะได้เป็นโลโก้หลักนะครับคาดหน้าอกเสื้อของทั้งทีมชายและก็ทีมหญิง จากรายงานของ skysport.com นะครับเมื่อวันที่ 16 มีนาคมนะครับก็คือวันนี้นะครับประกาศชัดเจนแล้วนะครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ครับบาร์เซโลนาครับจะประสบกับปัญหาทางด้านการเงินอย่างหนักนะครับจนต้องปล่อยผู้เล่นออกจากทีมไปหลายรายครับรวมกันด้วยก็คือเมสซี่นะครับผมที่ต่อสัญญาใหม่ไม่ได้ครับจนต้องแยกย้ายกันออกไปล่าสุดครับ Spotify Streaming ครับชื่อดังเลยนะครับก็เข้ามาเป็นสปอนเซอร์หลักของสโมสรเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือแอปเพลงครับแอปเพลงของเรานะ Spotify นะครับ สำหรับรายละเอียดสัญญาในครั้งนี้ครับผมทั้งสองฝ่ายนั้นได้เซ็นสัญญากันนะครับในระยะเวลาถึง 4 ปีนะครับด้วยกันเลยในการเป็น partner ให้บาร์ซ่าครับลุยล่าผลบอลสดและคาดว่าจะมีมูลค่าสูงถึง280ล้านยูโรตลอดระยะเวลาดังกล่าวครับและแน่นอนครับว่าด้วยตัวเลขขนาดนี้เนี่ย Spotify ครับจะได้เป็นสปอนเซอร์หลักคาดหน้าอกให้กับทั้งทีมชายและก็ทีมหญิงของสโมสรบาร์เซโลนาด้วยนะครับหลังจากนี้ ทั้งนี้เนี่ยสนามคัมป์นูครับที่สร้างมาตั้งแต่ปี 1957 นะครับก็จะถูกเปลี่ยนชื่อครั้งแรกครับด้วยเช่นกันเหมือนกันนะครับผมสนามจะถูกเปลี่ยนชื่อไปใช้ว่า Spotify คัมป์นูนะครับ ก็จะเปลี่ยนชื่อแล้วนะสำหรับสนามคัมป์นูของเรานะครับก็จะกลายมาเป็น Spotify คัมป์นูนะครับแล้วก็เสื้อเนี่ยเสื้อฟุตบอลนะของทัพบาร์เซโลนาเนี่ยทัพต่างดาวนะครับก็จะมีคาดหน้าอกแล้วนะว่า Spotify นะครับเป็นสปอนเซอร์หลักเรียบร้อยแล้วนะครับเข้ามาเทคโอเวอร์เรียบร้อยนะครับ แล้วมาดูต่อนะว่าโลโก้แล้วก็ลวดลายการออกแบบเสื้อเนี่ยจะสวยขนาดไหนนะครับแล้วก็ชื่อคัมป์นูเนี่ยจะ peak ขนาดไหนนะมาดูกันว่า Spotify เนี่ยจับมือกับบาร์เซโลนาเรียบร้อยแล้วจะเป็นยังไงต่อนะครับขอบคุณนะครับที่รับฟังในช่วงเที่ยงครับสวัสดีครับ